สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามารีวิวการยิงปืนอัดแก๊สครับ มีท่านผู้ชมหลายท่าน ลูกค้าหลายท่าน ถามมาว่าซื้อไปแล้วจะยิงแบบไหนยิงยังไง ไม่รู้ขั้นตอนการยิงยิงไม่ออกบ้าง ยิงไม่ลั่นบ้างอ่าเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับขั้นตอนแรกใส่ลูกลงไปเลยครับ ใส่ลูกลงไปแล้ว เปิดวาล์วครับเปิดวาล์วเปิดวาล์วเอ่อเปิดวาล์วไว้แล้วครับเปิดวาล์วไล่อากาศแล้วก็กดแก๊สครับกดสักปื๊ด สองปื๊ดนับหนึ่งสองสามแล้วก็ปิดวาล์วครับปิดวาล์วข้างบน ปิดวาล์วแล้วก็เล็ง เล็งนิ่งๆแม่นๆเรียบร้อยครับโอ้โห เอาอีกรอบหนึ่งครับเอาอีกรอบหนึ่งเผื่อ ลูกค้าจำไม่ได้ เปิดวาล์วก่อนครับเปิดวาล์วแล้วก็ใส่โล่ครับ ใส่โล่ก่อนเปิดวาล์วก่อนก็ได้ครับ ไม่ใช่ปัญหา